สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ อากาศดีมากเลยยายหนูไม่ลืมที่จะปิด Wi-Fi ในบ้านนะคะ แล้วก็ จัดกล้องให้เป็นข้างหน้านะคะ เพื่อที่เพื่อนๆ จะได้ดู ดอกไม้นะคะ ที่มันผลิดอกออกผลในช่วงสปริงนี้นะคะ ต้น เขาเรียกต้นอะไรวะ <laughs> ต้นพีชนะ ต้นพีชหน้าบ้านยายหนูก็ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ทางหน้าบ้านนู่นที่เห็นตรงข้างหน้านั้นก็ เป็นต้นดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง ยายหนูเรียกไม่ถูกไม่มีความรู้เลยนะเรื่องต้นไม้เนี่ย เคยมีตอนที่ไปอยู่กับแฟนเก่านะ ก่อนที่จะมาเจอกับลุงชักเนี่ยนะ ก็ไปช่วยเขา ทำความสะอาด พวกวัชพืชต่างๆ ที่แปลงปลูกผักเขาเนาะ เขาก็ให้เราถอนวัชพืช ไปถอนต้นสตรอเบอรี่เขาออกหมดเลย ด้วยความที่ไม่รู้ มันเข้าหน้าสปริงแบบนี้เนาะ แล้วก็คิดว่าแปลงผักทั้งแปลงเนี่ย มันเป็นวัชพืชหมด เพราะว่ามันเพิ่งจะผ่านหน้าหนาวมา หิมะมันก็ตกลงมา เราไม่รู้ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยมันอยู่ได้ ปรากฏว่าไปถอนก็มาหมด เห็นไหมคะเพื่อนๆด้านขวามือ นั่นก็เป็น ต้นดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง อีกแล้ว ดอกไม้อะไรสักอย่างอีกแล้ว ก็ไม่รู้อ่ะ คนไม่รู้ก็ต้องใช้แบบนี้เนาะ อะไรสักอย่างหนึ่ง นะ อ้าวแวบๆยาหนุ่ยใช่ไหม สวัสดีนะคะยาหนุ่ย เห็นรูปใบไม้แล้วก็รู้แล้วเป็นเอกลักษณ์ของยาหนุ่ย ยาหนุ่ยขอบคุณมากเลยนะคะ เมื่อคืนที่เคี่ยวเข็นให้ไปนอน จริงๆแล้วยายหนู ปรับเปลี่ยนเวลานอนใหม่นะคะ เนื่องจากว่าทำงานเยอะ ทำงานมีโอนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยเราทำงานเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่ง นี่ก็เห็นไหมดอกไม้ที่ยายหนูบอกว่า อยากให้เพื่อนๆเห็นนะ เหมือนซากุระไหมคะขวามือ <coughs> คือยายหนูบอกว่าอยากจะให้ เลิกงานมาก่อนเนี้ยมันเลิกงานเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ แต่ตอนหลังมันทำโอเยอะ มันเลิกงานตีสามตีสี่ แล้วเมื่อก่อนลูกอยู่ด้วยไง <coughs> เมื่อลูกอยู่ด้วยเนี่ย เราต้องตื่นมาเพื่อทำอาหารให้ลูก เลิกงานกลับมาถึงบ้านก็มาทำอาหารเตรียมไว้ให้ลูกนะ ก่อนที่จะเข้านอน ลูกก็ตื่นตีสี่นะ ลูกก็เอาอาหารไปกินกลางวัน เราก็จะทำเป็นแบบนี้มาตลอดนะฮะ <coughs> ทีนี้พอมาตอนลูกย้ายออกไปแล้วเนี่ย งานมันก็ เยอะขึ้นนะคะทำโอด้วย บางทีเลิกงานตีสี่นะคะเลิกงานตีสี่ก็ ถึงบ้านแล้วก็เลย ยังนอนไม่ได้เข้านอนไม่ได้ คือมันเหมือนกับว่าร่างกายมันยังตื่นอยู่นะมันไม่ถึงขนาดกับว่า ถึงบ้านปุ๊บเราจะนอนได้เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้อง ติดคุณชวัฒน์ด้วยคุณวัชโนด้วยนะคะ พูดได้ไงว่าชวัฒน์ พูดรวบเหรอ คุณวัชโนนะก็ ติด คือคุยแล้วสบายใจ คุยแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ มีแนวทางเดียวกันนะมีเรื่องราวต่างๆที่จะคุยเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แนวเดียวกันวัยเดียวกันคือคุณวัดกับยายหนูปีเดียวกันนะฮะแต่ว่าคุณวัดจะน่าจะอ่อนเดือน นะฮะ แล้ว เราคุยในเรื่องเดียวกันมันก็เลยสนุกนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆเวลาเราขึ้น คุยไลฟ์หรือว่าเราเข้าไปนั่งในกลุ่มนะไม่ว่าจะวงเล่าสนทนาถ้าเราคุยกันคนละเรื่องเห็นต่างเมื่อไหร่วงแตกเมื่อนั้นนะ การขึ้นไลฟ์ก็เช่นเดียวกันถ้าเราคุยในเรื่องเดียวกันเนี่ย มันจะมีความสนุกสนานนะมันจะนี่เห็นไหมขวามือ คล้ายๆเชอรี่ไหมไอ้คล้ายๆไอ้นี่ไหม ซากุระไหม ถ้าเราคุยกันเรื่องเดียวกันมันจะมีความสนุกสนานนะคะสอดคล้องรับกันได้นะคะ เห็นพ้องต้องกันนะคะเห็นด้วยเอออห่อหมกกันไปนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเห็นต่างกันเมื่อไหร่ ฉันไม่ชอบตรงนี้เอ้ยมันไม่ใช่เรื่องนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่สนุกเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเขาคุยเรื่องนี้แต่เราไม่ใช่แนวเรา เราไม่ชอบ ยายหนูจะพูดอยู่สม่ำเสมอว่า ยายหนูไม่ชอบนินทาเรื่องคนอื่นคือเอาเรื่องคนอื่นมาพูดอ่ะมันไม่สนุกเลย นะเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าเนี่ยไม่ชอบเลยเพราะว่าเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเขานะคะการที่จะเล่าเรื่องของคนอื่นเนี่ย เราฟังความข้างเดียวเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเช่นเดียวกันกับที่ ยายหนูเล่าเรื่อง ชีวิตของตัวเองเนี่ย แล้วมีคนหนึ่งเข้ามาพูดไม่ใช่คนหนึ่งหรอกเยอะเลยเข้ามาพูดว่าอย่าฟังความข้างเดียวเพราะว่ายายหนูเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดความจริงอาจจะพูดอะไรที่ เข้าข้างตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนนะมีเปอร์เซ็นต์นะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราไม่ได้พูดถึง ความไม่ดี ของตัวเองนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดา นะทีนี้คนอื่นที่มาเล่าเรื่องให้เราฟังอ่ะก็แน่นอนเขาก็ต้องเล่าในแนวนี้ YainooAK ก็เลยว่าเราเล่าเรื่องของตัวเราเองเนี่ยดีกว่าที่เราจะไปเล่าเรื่องของคนอื่นเนาะแม้แต่ตัวเราเองเรายังเล่าเอาแต่เรื่องดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่YainooAKไม่ได้ตอแหลนะไม่ได้ปั้นเรื่องนะ ที่เล่านี่ค่ะเล่าแต่เรื่องดีๆของตัวเองจริงถูกไม่ได้เล่าเรื่องความไม่ดีของตัวเองแต่ว่า ต้นเหตุที่เราจะต้องเลิกกันกับคนนั้นคนนี้นะอันนั้นนะเอาความจริงมาเล่านะคะเอาความจริงมาเล่าไม่ได้สร้างเรื่องนะคะYainooAKไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเขา แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดเรื่อง ข้อเสียของตัวเองนะ แต่ไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้ตอแหลแน่นอน แบบบ้านสวยนะเพื่อนๆYainooAKชอบแบบบ้านพี่มดก็ชอบแบบบ้านแต่เวลาเราเข้าไปดูภายในแล้วมันไม่น่าอยู่ค่ะ แต่แบบบ้านของพี่มดเนี่ยน่าเกลียดอ่ะเหมือนเป็นกล่องๆ <laughs> พูดกับว่าน่าเกลียดเนี่ยเหมือนเป็นกล่องๆแต่ข้างในน่าอยู่มันโอโถงมันน่าอยู่อ่ะ ส่วนแล้วบ้านอื่นๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือ ช่องว่างระหว่างบ้านเนี่ยมันแคบมาก มันแคบมากเลยก็ เลยไม่อยากได้ส่วน บ้านพี่มดเนี่ย หน้าต่างข้างๆบ้านเนี่ยเปิดไปมันไม่ตรงบ้านคนอื่นไง นั่นแหละคือสิ่งที่เราเลือก เพราะว่าถ้าเราอยากจะยืนมองหน้าต่างเนี่ยให้มันมองไปที่สนามหญ้าหรือมองป่ามองอะไรไปไม่ใช่เปิดหน้าต่างไปยืนตรงหน้าต่างเสร็จแล้วไปจ๊ะกับเพื่อนบ้าน อันนี้มันไม่ชอบนะคะส่วนบ้านหลังเมื่อกี้เนี่ยโรงจอดรถเนี่ยเปิดไปข้างหลังก็โอเคมันสามารถที่จะเดินเข้าประตูหลังบ้านได้ ติอยู่อย่างเดียวนะคะคือหน้าต่างตรงที่อ่างล้างจานเนี่ยมันไปจ๊ะกับสายตาเพื่อนบ้าน แล้วก็ เราก็มีความรู้สึกแบบไม่อยากได้ แต่ว่าอื่นมันก็โอเคอ้ออีกอันนึงเฮ้ยหลายอันจังเว้ยเมื่อกี้ก็บอกอันหนึ่ง master bedroom นะคะแคบมาก แคบไม่กว้างส่วนบ้านพี่มดเนี่ย master bedroom เขาโอโถงมากน่าอยู่น่านอน แต่ว่าของบ้านหลังนั้นเล็กเล็กเล็กเหมือนไม่ใช่ master bedroom แต่ถ้าเป็นคนมันเหมาะสำหรับคนที่มีลูกเยอะไง ทีแรกเราก็คิดว่าเฮ้ย พี่มดน่าจะเอาแต่พี่มดเขาไม่ชอบสนามหลังบ้าน ก็คือถ้าลูกเขาไปวิ่งเล่นเนี่ยกลัวว่าเด็กมันซนนะเนาะ เดี๋ยวมันจะไปยุ่งยากบ้านคนอื่นเขา หรือว่าบ้านคนอื่นอาจจะมาวิ่งเล่นหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็มา ซุกซนอยู่หลังบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จะยังไงก็แล้วแต่นะ จะยังไงก็แล้วแต่เราเลือกซื้อหลังนี้แล้ว แล้วก็ พี่มดเขาก็พึงพอใจ เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านมากกว่าที่จะอยู่นอกบ้านนะคะส่วนรูปลักษณ์ภายนอกบ้านเนี่ยช่างมัน นะคะไม่ต้องไปสวย เพราะเราไม่ได้อยู่ที่ รูปร่างของตัวบ้าน เราอยู่ภายในบ้าน ภายในบ้านอยู่แล้วมีความสุขก็ ใช้ได้แหละนะ ไม่ต้องไป สนใจแต่แบบบ้านอะข้างนอกอะมันดูไม่สวย มันมองดูแล้วมันเหมือนกับหลังอื่นสวยกว่า แต่ภายในเนี่ย หลังอื่นไม่ได้เลยคือไปดูมาแล้วไง ตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จนะเนาะเราก็ไปตามดูบ้านหลังนั้นบ้านหลังนี้ อีกหลังหนึ่งที่ชอบก็ บริเวณหลังบ้านนี่คือไม่มีประตูออกหลังบ้าน ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมานี่ก็จบเลย ไม่มีประตูหนีไฟไม่รู้จะออกทางไหน สัญญาณขาดขาดหายหายนะเพื่อนๆแถวนี้ ตอนนี้ก็ เดี๋ยววันหลังจะลองใช้สัญญาณของWi-Fi จาก Dashcam Dashcam นี่มันมี Wi-Fi ในตัวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียร ทำไมวันนี้รู้สึกปวดฟันนะ เมื่อคืนนี้นอนคุยกับคุณชวัต คุณชวัตอีกแล้ว คุณวัชโน นอนคุยกับคุณวัชโนอยู่นะ ขึ้นไลฟ์อยู่ แล้ว ก็กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยเนอะบ้วนปาก แปรงฟันอะไรแล้วอ้าววันนี้ติดรถไฟเว้ย ติดรถไฟติดรถพยาบาล สัญญาณหายอีกแล้วจ้า สัญญาณขาดขาดหายหาย สัญญาณขาดขาดหายหาย คุยอยู่กับคุณวัชโนหลังจากที่ทานอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็บ้วนปากแต่ยังไม่ได้แปรงฟันแหละ เพราะว่ายังไม่ได้นอน ปรากฏว่านี่แหละเอาลิ้นเขี่ยไปเขี่ยมาเอ๊ะเศษอาหารมันติดอยู่ที่กระพุ้งแก้มเหรอ จริงๆเราก็ว่าบ้วนปากอะไรแล้วเนาะ ทำไมมันยังมีอยู่เศษอาหารอะไร ก็เอาลิ้นเขี่ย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 ออกมามันเป็นเส้นเส้นเส้นปรากฏว่าไหมฮะไหมที่เย็บจากการผ่าฟันมันหลุดออกมา สัญญาณ รถ ambulance ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือรถพยาบาลเนาะจากโรงพยาบาล แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลเข้ามาแต่ที่นี่ไม่ใช่ ที่นี่ambulance นี่จะเป็นรถของ สถานีดับเพลิง เป็นรถจากสถานีดับเพลิง ไม่ใช่จากโรงพยาบาล แล้ว สัญญาณหายอีกแล้ว สัญญาณหายเรื่อยเลย ก็คือ สถานีดับเพลิงเนี่ยเขาจะอบรมบุคลากรของเขาเนี่ย ให้เหมือนกับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะฮะ เพราะว่าการที่เราไปช่วยไฟไหม้เพลิงไหม้อะไรพวกนี้ ก็จะต้องมีผู้บาดเจ็บนะคะเขาจะต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง แล้วเขาก็รับผิดชอบในเรื่องการที่เหมือนมีคนเจ็บป่วยโทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะส่ง สัญญาณหาย สัญญาณหาย เวลาเรื่องดับเพลิงอะไรพวกนี้นะก็ มีคนป่วย ไปก่อนนะ คือเวลามีคนป่วยมีคน รับโทรแจ้งมาจากเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรพวกเนี้ยเขาจะส่งรถ พยาบาลตัวเนี้ยบ้านเราเรียกรถพยาบาลเนาะ รถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี่ย จาก <laughs> สัญญาณหายอีกแล้ว จาก สถานีดับเพลิงไปนะ สถานีดับเพลิงไม่ได้มีแค่รถดับเพลิงใหญ่ๆอย่างเดียวนะคะจะมีรถ ambulance อยู่ด้วยนะคะรถฉุกเฉิน บางทีเนี่ยบ้านหนึ่งโทรมาเนี่ย สองคันสามคันนะไปอย่างที่เกิดเหตุนั้นนะ สองคันสามคัน สัญญาณหายบ่อยมาก สัญญาณหายบ่อยมากเลย โอ้ยตายตายตาย สัญญาณหายตลอดเลยเพื่อนๆจ๋า ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะไฟฟ้าไม่ค่อยดับไม่ว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองอะไรเอ้ยแต่ฟ้าคะนองไม่มีเว้ย ที่นี่ไม่มีฟ้าคะนองนะเพื่อนๆ เรื่องที่ว่าฝนตกแล้วจะมีแบบตกแรงๆตกหนักๆแล้วมีฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าไม่มี นะเมืองนี้ไม่มีนะ อยู่阿拉斯ก้าก็ไม่เคยเจอนะคะไม่เหมือนกับที่เมืองไทย แซงไอ้นี่แป๊บหนึ่ง ถ้าเยหนูขับรถในช่วงที่กำลังแซง รถที่ใหญ่ๆอยู่เนี่ยยายหนูจะไม่ค่อยคุยกลัว คือใช้ความเขาเรียกว่าตั้งใจในการขับรถนิดนึง นะคะ pay attention ไปที่การ ขับรถไปที่ถนนนะ เมื่อคืนนี้ก็ หายมากเลย นางแซงขวาว่ะถ้าเหมือนเมืองไทยก็เรียกว่าแซงซ้าย เราเร่งมาเพื่อให้ผ่านรถพ่วง แล้วเราก็รอจังหวะ ที่จะตีกลับมาเลนนี้ นางกับปาดอ่ะ ไม่ใช่ปาดหน้าหมายถึง โอ้ย ห่วยสัญญาณวันนี้แย่มากๆเลยเสียอารมณ์ในการคุยแล้วนะ <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะว่าสัญญาณมันวันนี้มันทำไมเป็นแบบนี้สัญญาณแย่มากเลยอะ ขาดขาดหายหายตลอดเป็นสิบสิบครั้งเลย เสียอารมณ์ในการคุยในการดูเนาะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายหนูจะ ใช้ไปโหลดนะโหลดใน Dash Cam นะคะแล้วก็เอาไปโพสต์ เดี๋ยวคืนนี้จะโหลดใน Dash Cam นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคืนนี้จะโหลดใน Dash Cam แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ดูกันนะ อาจจะโหลดหลังจากที่ หลังจากเลิกงาน ยังไม่รู้เลย หรือว่าจะโหลดตอนช่วงพักเบรกแต่เวลาการใช้โหลด ในช่วงที่ ขับรถจากที่บ้านมาที่ทำงานเนี่ยนะ ถ้าจะโหลดของ สัญญาณหาย สัญญาณหายตลอดเลย ถ้าจะโหลดนะโหลดจากกล้อง Dash Cam ในลักษณะที่ ขับรถจากที่บ้านมาที่ทำงานเนี่ย30 นาทีไม่พอนะคะเพื่อนๆ โหลด 30 นาทีไม่พอต้องใช้เวลามากกว่านั้น พอโหลดจากกล้อง Dashcam มาแล้วเนี่ย เราจะต้องมา เก็บใส่ในโทรศัพท์มือถือเราอีกนะ เราจะต้องกดเก็บมาใส่ใน โทรศัพท์มือถือเราอีกนะซึ่งก็ใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วยายหนูคิดว่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ45นาทีนะถึง1ชั่วโมงในการโหลดออกจากกล้องแดช สัญญาณวันนี้แย่มาก ก็คือถ้า โหลดจาก Dashcam ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงไม่เกิน1ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะต้องไปนั่งตัดต่อแต่ตัดต่อนี่ก็นิดหน่อยนะคะไม่เยอะ แล้วก็ใส่ไอตัว title นะคะนิดนึงก็มาใช้เวลาอีกสักประมาณ30นาทีนะคะแล้วก็โหลดอีกเสร็จสรรพเรียบร้อยโหลดจาก แอปนะ โหลดจากแอปที่เราตัดต่อนะ KineMaster นะคะเอามา เข้าโทรศัพท์เราไว้ก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเลยนะก็10นาที15นาทีแล้วแต่นะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องโหลดจาก กล้องของเราเนี่ยเข้าไปยัง YouTube ก็ใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง นะคะนั่นก็เป็นการ ที่ว่ายายหนูไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเวลา มากคือเวลาของยายหนูเนี่ยมีแค่ ก่อนเข้านอนซึ่งมันก็ดึกแล้วนะเราไม่สามารถที่จะไปถ่ายทำคลิปที่ไหนได้ ถ้าจะไปนั่ง โหลดจากกล้อง Dashcam ในรถเนี่ยมันก็หนาวนะ แต่ตอนนี้โอเคแล้วอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะเมื่อก่อนนี่ทำไม่ได้เลยนั่งหนาวมากนะ แล้ว หลังจากที่ยายหนูตื่นนอนเนี่ยยิ่งไม่มีเวลาเลยเพราะว่าตื่นมาปุ๊บก็ ตื่นตี 2นะตี 3ต้องออกจากบ้านก็คือพอตื่นมาเนี่ยยายหนูก็จะหมดเวลาไปกับการอาบน้ำนะคะก็ใช้เวลา 20-30 นาทีนะอาบน้ำแต่งตัวนะ เฮ้ย มึงวิ่งผิดเลนแล้วไอ้ห่า จบกันสัญญาณ เราปิด Wi-Fi แล้วนะ นี่ใช้สัญญาณ cellular ห่วยแตกเลยวันนี้ T-Mobile นะคะ ใช้ T-Mobile กันแทบทั้งบ้านเลยแล้วมันรับสัญญาณของ ไอ้นี่ได้ Roaming ก็คือเรา สามารถที่จะรับสัญญาณ ประเทศแคนาดาต่างประเทศได้ฟรีนะคะไม่เสียเงิน เฮ้อตาย ตายตายตายสัญญาณแย่มาก มามองหน้ายายหนูดีกว่า มามองหน้ายายหนูนะ อ่านคอมเมนต์โหเหลือคนดูแค่2 คนเองอะ <laughs> เนื่องจากสัญญาณมันหายเนาะเพื่อนๆ เนื่องจากสัญญาณมันหายก็เลยไม่มีใครอยู่นะคะ นะ จะลงแล้วหรือครับอีอีนะค่อยเป็นเบาหวานอ้าวตายแล้วค่อยเป็นเบาหวาน ส่งพลังใจมาให้ยายหนูจากย่าหนุ่ยนะคะป้าตุ๊กตานะคะบอกว่า ป้าตุ๊กตาบอกว่าที่บ้าน นะสวัสดียายหนูที่บ้านยาย13องศานะที่บ้านป้า16องศาค่ะยายนะคะขอบคุณมากนะคะป้าตุ๊กตานางบานต้องคอยเตือนให้ยายหนูพักผ่อนให้เพียงพอใช่ค่ะคุณวัดกับยายหนูคุยกันฟังแล้วสนุก เอ้ย อินเทอร์เน็ตไม่ได้เรื่องเลยนะคะ นะฟังแล้วดูสนุกเพลิดเพลินน่าฟังนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ อาร์ตี้บอกว่า ใช้เน็ตอะไรยายชัดมากนะคะ โอ้อาร์ตี้วันนี้ <laughs> ยายหนูก็ติดตามอาร์ตี้อยู่เนอะตอนที่ไปเดินทางไปที่อะไรอะที่ไปเขาประกวดนางงามอะไรนะแต่ก็ นั่นแหละเข้าไปดูอยู่พักๆหนึ่งนะก็ ไอ้ ยายหนูใช้ของ T-Mobile นะคะใช้เน็ตของ T-Mobile แล้วก็ใช้ขึ้นไลฟ์ของ YouTube นะคะในโทรศัพท์นะ สวัสดีค่ะยายหนูเน็ตเป็นลายหมุนติ้วๆเลยค่ะเน็ตไม่ดีนะคะวันนี้เน็ตแย่มากๆเลยนะยายหนูขอลงดีกว่านะคะเพื่อนๆก็ เสียอารมณ์จริงๆเลยนะคะวันนี้